เนี่ยพอเราภาวนานะเราจะเห็นนะโลกนี้น่าเบื่อ โลกนี้น่ารังเกียจโลกนี้สกปรก ใจมันคลายออกจากโลกนะ มันจะยิ่งมีความเด็ดเดี่ยวมีความมุ่งมั่นในการภาวนามากขึ้น แล้วเวลาเราต้องสัมผัสกับโลกเนี่ยสติสมาธิมันจะทำงานจีขึ้นมาเลยนะเพราะมันเหมือนเราเดินเข้าไปในฝูงงูพิษนะ ถ้าเราภาวนาถึงจุดหนึ่งนี่รู้โลกนี้เหมือนงูพิษจริงๆเลยนะ รูปก็เป็นงูพิษเสียงก็เป็นงูพิษนะมันก็ทำให้จิตเราเสียหายได้ทั้งหมดนะ เราภาวนานะพอ จะอยู่กับโลกเนี่ยนะเหมือนอยู่ ในหมู่งูพิษนะล้อมตัวเราไว้ทั้งหมดเลยมันจะโดนฉกกัดเมื่อไหร่ก็ได้ นะ จิตมันจะ alert นะ มีสติมีสมาธิ คอยระมัดระวังอยู่นะอินทรียสังวรเกิดขึ้นศีลอัตโนมัติของเราเกิดขึ้น จิตเราก็ตั้งมั่นอัตโนมัติขึ้นมานะ มันจะสำรวมมันจะระวังนะ เนี่ยพอฝึกนะมันจะเห็นผลนะ อยู่กับโลกไม่ได้โลกร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเลยไร้สาระหาแก่นสารอะไรไม่ได้ จำเป็นต้องอยู่กับมันก็อยู่กับมันแต่อยู่กับมันเหมือนกับอยู่ท่ามกลางฝูงงูนะ โลกนี้มีแต่ทุกข์แล้วโลกนี้ไม่มีอะไรหรอก เผลอไปยึดไปถือเขานิดเดียวก็ทุกข์แล้วนะ เนี่ยใจมันก็จะยิ่งน้อมน้อมน้อมมาหาการปฏิบัติมากขึ้นมากขึ้นนะ ช่วงแรกๆเนี่ยต้องฝืนใจต้องน้อมใจต้องชักชวนให้จิตใจปฏิบัติ แต่เมื่อเราปฏิบัติไปถึงช่วงหนึ่งนะไม่ต้องชักชวนแล้ว จิตใจมันเอื่อมลาต่อโลกข้างนอกมันอยากปฏิบัติของมันเองนะ ตรงนี้อัตราเร่งของความก้าวหน้าในการปฏิบัติมันก็จะมากขึ้นมากขึ้นนะยิ่งภาวนานะยิ่งไปเร็วขึ้นเรื่อยๆนะ เร็ว อันนี้ไม่ว่าพระหรือโยมก็ทำได้นะขอให้ตั้งใจเถอะ ตอนหลวงพ่อเป็นโยมนะก็ไปกราบครูบาอาจารย์นะ ส่งการบ้านท่านนะ ส่งการบ้านเสร็จออกมานะจากครูบาอาจารย์ที่พระ ที่ท่านอยู่ท่านได้ยินนะมาถามนะ โยมทำได้ไงนะทำได้เร็วเหลือเกิน ที่โยมทำปีหนึ่งนะพระทำ10 ปี20 ปีบางทีไม่ได้อย่างที่โยมทำหลวงพ่อก็บอกท่านซื่อๆนะผมทำทั้งวัน เพราะเราเห็นแล้วโลกนี้เหมือนงูพิษจริงๆอยู่กับมันก็จำเป็นต้องอยู่ก็ต้องอยู่ไปนะ แต่อยู่ด้วยความไม่ประมาทนะมีสติคุ้มครองจิตใจของเราอยู่เสมอนะ จิตใจเมื่อพัฒนาอย่างก้าวกระโดดรวดเร็วเลย นี่ที่พวกเราภาวนาแล้วไม่ค่อยได้ผลเพราะอะไร เพราะชอบยุ่งกับโลกข้างนอก วุ่นวายโดยที่ไม่จำเป็นถ้าจำเป็นมันก็จำเป็นแหละ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่ายุ่งนะ ไม่เจอไม่ได้คบคนที่ดีกว่าหรือเสมอกับเรานะ อยู่ตัวคนเดียวดีที่สุดนะนี่หลวงพ่อไม่ได้พูดเองนะพุทธเจ้าท่านบอกไว้ ถ้าอยู่ลำพังนะ มีกรรมฐานของเราเป็นเพื่อนคู่ชีวิต อย่างหลวงพ่อตั้งแต่เป็นโยมนะหลวงพ่อมีลมหายใจเป็นเพื่อน นะ ไม่เคยเหงานะไม่เคยเหงาตอนวัยรุ่นเหงาเหมือนกันนะยังภาวนาไม่ค่อยเป็น พอภาวนาเป็นนะไม่มีคำว่าเหงาไม่มีคำว่าเบื่อไม่มีอะไรเลยนะใน มันอยู่ยังมีความสุขมีความสงบ ในที่ต่างๆเหมือนกันไปหมดนะ ใจมันสงบมันมีความสุข ความสุขอะไรก็ไม่เสมอเท่าความสงบนะ ความสงบก็มีหลายระดับสงบด้วยสติสงบด้วยสมาธิสงบด้วยปัญญาสงบด้วยมรรคด้วยผลสงบของพระนิพพานนะ สูงสุดคือสงบด้วยพระนิพพาน อันนี้ยังไม่เล่าเพราะว่าหมดเวลาแล้วนะ เอาวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ ให้พวกเรารู้จัก หาความสุขความสงบให้กับชีวิตบ้างนะ อย่าดิ้นเร่าๆเหมือนหมาถูกน้ำร้อนตลอดเวลาหรือเหมือนไส้เดือนโดนขี้เถ้าเด็กยุคนี้ไม่รู้จักไส้เดือนโดนขี้เถ้าแล้วหาไส้เดือนยังไม่ค่อยเห็นเลยนะ ขี้เถ้านี่ไม่มีแล้วแต่ละบ้านใช้เตาแก๊สนะ สมัยโบราณใช้เตาฟืนเตาถ่านเนี่ยมีขี้เถ้า ถ้าไส้เดือนมาถูกนะโอ้มันเจ็บปวดทรมานนะดิ้นเร่าๆเลย ใจเรานี้ก็เหมือนกันนะ โดนกิเลสแผดเผาดิ้นเร่าๆเร่าๆเลย บอกเหมือนหมาถูกน้ำร้อนอย่างพอเห็นภาพนะ ถ้ายุคนี้เหมือนหมาถูกรถชน เอ๋งเอ๋งเอ๋งไปนะไม่ได้สบายเลย งั้นพยายามฝึกตัวเอง ให้มันได้ลิ้มรสชาติของความสุขความสงบจากการปฏิบัติบ้าง พอได้ลิ้มรสครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย ใจมันจะขยันภาวนา มันจะเริ่มคลายออกจากโลกนะเพราะมันรู้แล้วว่าเส้นทางของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นเส้นทางของความสงบเป็นเส้นทางของบรมสุขนะ ส่งกันบ้าน